แม้เธอจะแบกแม่และพ่อด้วยบาททั้งสองข้างทำการนวดทำการอาบบีดปัน้นท่านอย่างดีท่านอุจลลาปัสวะลงบนบาทข,ของเราทั้งสองข้างตลอดทั้งหนึ่งรอยปีการกระทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแกมารดาบิดาเลย เพราะอะไรเพราะมารดาบิดานั้นเป็นผู้มีอุปการะมากไม่มีการตอบแทนใดที่จะทดแทนบุญคุณมารดาบิดาได้นอกจากให้ข้อธรรมสี่ประการนี้พระองค์บอกเลยว่าแม้เธอจะแบกแม่และพ่อด้วยบาททั้งสองข้างทำการนวดทำการอาบบีดฟันท่านอย่างดีท่านอุจลราชสวัส ลงบนบ่าของเราทั้งสองข้างตลอดทั้งหนึ่งปีการกระทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแกมารดาบิดาเลยเพราะอะไรเพราะมารดาบิดานั้นเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรแต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาคือศรัทธาในตถาคต ยังมารดาบิดาผู้ผู้ศิลป์ให้มีศิลสัมมทาให้ท่านมีศิลห้ายังมารดาบิดาผู้มีความตรณีให้มีจากคาสัมปทาให้ท่านมีการเสียสละการแบ่งปันยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาให้ท่านเห็นอริส,สัตสีให้ท่านรู้ว่าละนิวรห้าแล้วเกิดปัญญา ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดและก็จบด้วยเพราะมารดาบิดานั้นกำลังได้ความเป็นอาลยบุคคลขึ้นมาช่วยได้ตลอดสังสารวัตเลยโยมให้เงินทองขนาดไหนพระผู้มีพระภาคบอกว่าแม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน ยมช่วยท่านได้ชาติเดียวแต่ถ้ายมให้คุณธรรมสี่ประการยมช่วยได้ตลอดสังสารวัตรนะ